สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดัง
ประเพณีเกิดตั้งแต่นู้นมาตายกันเป็นเท่าภูเขานะก็ยังรักษาเรา คำว่าลาวไว้ มันบ่งบอกถึงคำว่า สามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันเป็นอัตลักษณ์ของที่นี่ เมื่อกี้เนี่ยที่ช้าหน่อยก็เพราะว่าคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาจากกรุงเทพแล้วก็ของสุพรรณบุรีที่มีหน้าที่เกี่ยวกับคำว่า รักษา ศิลปะของดีแผ่นดิน
สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ก็ผมต้องกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่รักและเคารพ นะครับพอมานะครับที่ บ่อกุนะครับทราบว่าเป็นล้าวขัง เมื่อวานนะครับก็ได้ไปเปิดงานกับกองรัฐมนตรีนะครับที่ บ้าน วัดหนองสามตานะครับที่อูทองนะครับยกธงขึ้นกันนะครับก็ไปพ่อนะครับกับพ่อแม่พี่น้องนะครับล้าวล้าวคังนะครับผมเองเป็นลูกเกิงนะครับลูกเกิงลูกเกิงอย่างก็คือลูกเกิงก็คือเป็นลูกลาวเวียงกับลูกลาวพวน นะครับมีพี่น้องนะครับมาดึงน้ำกันก็คือท่านกำนันท่านใจนะครับก็เป็นลูกเกิงลาวเวียงลาวพวน พวกเราเนี่ยอพยพมาเนาะมาจากเอ่อ เวียงลาวเวียงมาจากหลวงพระบางนะครับมาจากกลุ่มตั้งแต่ปีสมัย พระเจ้าตากนะครับก็โดนอพยพมา บอกว่าเป็นเจ้าขุนมูลนายด้วยพวกเราเนี่ยไม่ได้เป็นทาสนะเป็นเจ้าขุนมูลนายที่เขาอพยพมาเพราะว่าบรรพบุรุษเราเนี่ยนะครับเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับตามที่อยู่หัวเมืองแต่เขากลัวคิดว่าจะ แข็งข้อนะครับก็เอาอพยพมาก็ไปอยู่ตาม มองนู่นมองนี่นะครับก็ผมเองก็อยู่ที่ท่ารหัสนะครับในในตัวเมืองของเราทั้งหมดเลยคือหลวงพ่อดำ ไอ้ที่ใดที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะมีคำว่าหลวงพ่อดำนะครับท่านบอกว่าอยากสร้างหลวงพ่อดำนะครับผมเห็นด้วยเลย นะครับเพราะว่าเมื่อวันซืนผมก็มีโอกาสไป คลองผ้านะครับที่วัดบ้านโพตะวันตกนะครับหลวงพ่อดำเขาเรียกว่าพระพุทธโสธรแต่เขาเรียกว่าหลวงพ่อดำประจำบ้านวัดบ้านโพคือกันนะครับไปไปที่ จระเข้สามพันก็เจอดอนคาค่ะเจอไปที่มองใดมองใดก็เจอหลวงพ่อดำดังนั้นเนี่ยเราทำหลวงพ่อดำขึ้นมาเชื่อว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจแล้วว่าหลวงพ่อท่านก็เป็นองค์ที่เอ่ออะไรนะลูกศิษย์ลูกหาหลาย นะครับดังนั้นเนี่ยการสำเร็จเนี่ยนะครับมันสำเร็จแน่ๆนะครับก็ขอให้วัฒนธรรมนะครับขอท่านวัฒนธรรมนะครับช่วย คุยนะครับแล้วกับ กรมศิลป์นะครับช่างสิบหมู่เนาะออกแบบรูปลักษณ์นะครับขององค์หลวงพ่อดำว่าออกอย่างไงนะครับหลวงพ่อท่านมีศิลปะอยู่แล้วเนาะจะได้สำเร็จกันในโอกาสนะครับขึ้นปีใหม่นะครับของปีใหม่ไทยเราของลาวเรา เนาะนะครับเมื่อกี้หลวงพ่อเพื่อนได้อำนวยพรให้ทุกทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญแล้วนะครับลูก นะครับหลานวันนี้นะครับขอขอน้อมนำคำคำอวยพรของพระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เจริญเจริญได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต่อไปเด้อครับขอบคุณหลายนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉ ฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิดการใดให้รุ่งเรือง
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิดการใดให้รุ่งเรือง สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้า สงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ